ปะทุมังวะมุขังยัสสะ วาจาจันทนาสีตลา ตาทิสังโนปเสเวยะ หะทาเยตุหลาหะลัง ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสุผู้สุคน มื้อนี้ก็หยิบยกคาถาคำเว้า ที่มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์โลกนิติมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่าปะทุมังวะมุขังยัสสะ วาจาจันทนะ สีตลา ตาทิสังโนปเสเวยะหะทะเยตุหะลาหะลัง นักปราชญ์บัณฑิต บ่ควรเข้าไปคบ บุคคลผู้มี หน้าตา เหมือนกับ ดอกบัว มีวาจาเหมือนกับ กลิ่นไม้จันหอม หรือว่าความเย็นของไม้จันหอม เพราะว่าในใจของบุคคลนั้น เลาะและมีพิษร้าย เป็นคำเว้าที่น่าฟังเนาะ เพิ่นบอกว่าหน้าตาของบุคคลใดงดงามเหมือนกับดอกบัว คำเว้าของบุคคลใด เย็นสนิทเหมือนกับ ความเย็น ของไม้จันหอม บุคคลแบบนี้นะ คนดีบ่ควรเข้าไปใกล้ บ่ควรเข้าไปเสพ บ่ควรเข้าไปคบ เพราะว่าคนแบบนี้ส่วนหลายแล้วใจของเขาจะมีพิษ ใจของเขาจะเลาะแหละ โลเล เคยได้ยิน คำเว้าพังเพยบ่แม่ตุวัด เพิ่นบอกว่า งามแต่หน้าในใจปานหมากเดื่อ หวานนอกเนื้อใจส้มดังหมากนาว พังเพยคำลาวเพิ่นมักเว้าไว้แบบนี้ บางคนหน้าตาดี ผิวพรรณงดงาม แต่ว่าจิตใจของเขาโหดร้ายหลาย จิตใจของเขาดำอำมหิต <coughs> มีแต่อยากเอารัดเอาเปรียบเฮา มีแต่อยากเอารัดเอาเปรียบคนอื่น อยากข่มเหงคนอื่น แบบนี้ก็มีอยู่ เพิ่นว่า คนดีจึงบ่ควรเข้าไปคบบุคคลผู้มีหน้าเหมือนดอกบัวนี้ คือมีหน้าตางดงาม แต่ก็บ่หมดทุกคนดอกแม่นบ่ บางคนก็หน้าตาดีก็จิตใจดีนำ บางคนหน้าตาบ่ดี จิตใจดีก็มี จิตใจบ่ดีก็มี ก็แล้วแต่ แต่ว่าโดยส่วนหลายเพิ่นบอกว่าคนหน้าตาดี หน้าตาเหมือนดอกบัวเลยนะ จิตใจของเขานี่จะ อำมหิตจะมีพิษให้ อีกอย่างหนึ่งบุคคลใดมีวาจาเย็นสนิทเหมือนกับ ไม้จันหอม ไม้จันหอมนี่เป็นไม้ที่ มีกลิ่นหอม และเป็นไม้ที่มี ความเย็นอยู่เพิ่นว่า บุคคลใดเว้าจาดี เว้าคำเว้าอ่อนหวาน ก็บ่ควรเข้าไปคบบุคคลนั้นเช่นกัน เพราะเหตุใดล่ะ เพราะว่าจิตใจของเขานี่นะจะโลเลเลาะและจะมีพิษร้าย เขาเคยเว้ากันว่า อย่าย่านกลัว คนตรงที่เว้าจาแฮงๆ แต่จงย่านกลัวต่อคนที่ เสแสร้ง และเว้าจาดี บางคนนี่นะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแฮงๆ เว้าจากะแฮงๆแข็งๆ แต่ว่าจิตใจของเขานี่นะ เป็นคนซื่อตรง คำใดคำนั้น เว้าเฮ็ดก็คือเฮ็ด เว้าบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด เว้าดีก็ดี เว้าบ่ดีก็คือบ่ดี แต่ว่าอย่าย้านคนแบบนี้เพิ่นว่า ให้ย้านคนที่เสแสร้งเว้า เสแสร้งกล่าวออกมา บางคนนี่โอ้ยคำเว้านี่นะหวานจ่อยๆ เย็น แต่จิตใจดำอำมหิตก็มี เพิ่นเลยบอกว่าหะทะเยตุหะลาหะลัง จิตใจของบุคคลนี่เนี่ยมีพิษร้ายเด้ เลาะและเลวไหลเด้ หลอกลวงเด้คนแบบนี้ อย่าคบเด้อ นะ จื่อเนาะ อย่าคบคนมีหน้าตางดงามเหมือนดอกบัว มีวาจา เย็นสนิทเหมือน ไม้จันหอม เพราะในใจของเขา ประกอบด้วยความเลาะและด้วยพิษร้าย เนาะ บางคนก็ เว้าแห้งๆซะ แม่นตัววัด เว้าแบบให้ๆได้นึง แต่โอ้จิตใจดีงาม ซื่อตรงดี คนแบบนี้นะ จริงใจ เนาะ แต่ว่า บุคคล ก็ควรที่จะ จริงใจนำ เว้าจา เป็นสุภาษิตนำ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แม่นบ่ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยได้ตรัส พระสูตรสูตรหนึ่งไว้ในอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต บอกว่าภิกขุทั้งหลาย วาจาที่ประกอบด้วยองค์5ประการนี้เป็นวาจาสุภาษิต บ่เป็นทุพภาษิต เป็นวาจาที่บ่มีโทษ นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายบ่ติเตียน วาจาประกอบด้วยองค์5มีอย่างใด 1 วาจาที่เว้าถึกกาลเทศะ 2 วาจาที่ เป็นความจริง เว้าแต่ความจริง 3 เป็นวาจาที่ อ่อนหวาน 4 เป็นวาจาที่ประกอบด้วยประโยชน์ และ 5 เป็นวาจาที่กล่าวออกมาจากเมตตาจิต ภิกขุทั้งหลาย วาจาประกอบด้วยองค์ห้านี่แหละ เป็นวาจาสุภาษิต บ่เป็นทุพภาษิต เป็นวาจาที่บ่มีโทษ นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายบ่ตำหนิติเตียน เพราะฉะนั้นเนาะ ถึงจั่งใดก็ตามแต่ เฮาจริงใจ แต่ก็บ่จำเป็นต้องเว้าแฮงๆ บ่จำเป็นต้องเว้าให้ๆ จริงใจเว้าดีก็ได้เนาะ เว้าถ้อยคำที่ถืกกาลเทศะ เว้าความจริง เว้าคำเว้าอ่อนหวาน เว้าสิ่งที่เป็นประโยชน์และประกอบด้วยเมตตา อันนี้เป็นพุทธพจน์ที่พระองค์ตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตนั้น